กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้จะมา เชิญชวน ว่า ในวันเสาร์นะครับเสาร์ที่ 30 ตุลาที่จะถึงนี้นะครับ เวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ ผมก็จะลอง มา live stream นะครับ โดยการเปิดหน้าเปิดตาแบบนี้ <laughs> นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งก็อยากจะลองดูครับว่า live stream จะมีคนดูไหมและเราจะคุยประเด็นอะไรดี มันก็ เอาจริงๆก็ยาก แต่ก็คืออยากลองนะครับก็แค่นั้นเองนะมีอะไร ก็จะบอกว่าเป็นการไลฟ์สดนะครับ แต่ก็ไม่ได้สดมากก็จะ delay ประมาณ 5-10 วินาทีนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับ เห็นในจออย่างตอนนี้คือมันไม่ delay แต่ว่า พอเริ่ม start stream ปุ๊บเนี่ยครับก็คือจะ เข้าไปใน YouTube แล้วมันจะ delay ประมาณสัก นั่นแหละ 5-10 วิแถวๆนั้นแหละครับเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงเชิญชวนนะครับ วันเสาร์ที่ 30 ตุลานะครับ เวลา 3 ทุ่มตรง ใครสนใจก็เชิญมา ชมมาพูดคุยกันได้นะครับ บอกตรงๆยังไม่มีประเด็นอะไรจะคุยในหัวเลยนะครับ อาจจะมาพิมพ์คุยกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ สั้นๆไม่มีอะไร นะครับ ก็คงจะเปิดหน้าความโลกของ Summoner ไปด้วย แล้วก็พูดคุยกันไปด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันยังไงเจอกันนะครับวันเสาร์นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ป้ายจะสวยเลยไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า